สวัสดีค่ะทุกท่านคะขอต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะและสำหรับท่านใดนะคะที่ชอบดูดวงล่วงหน้าก็ฝากกดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่3เอาไว้ด้วยค่ะเพราะท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะ ชาวลัคนาและชาวราศีตุลทุกท่านคะดาวอาทิตย์ย้ายครั้งนี้จะส่งผลดีกับท่านด้านใด หากต้องการความช่วยเหลือจะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยหรือไม่ กำลังรอคอยสิ่งใดอยู่จะสมปรารถนาไหมมารับฟังกันเลยค่ะ ดาวอาทิตย์ย้ายวันที่14มกราคมไปจนถึง13กุมภาพันธ์ปี2568นะคะในช่วงระยะเวลา1เดือนนี้เป็นช่วงที่ท่านจะสบายอกสบายใจมากขึ้นกับเรื่องราวภายในบ้านไม่ค่อยทะเลาะเบาะแว้งบิดามารดาญาติพี่น้องกลับมารักใคร่กันดีไม่ค่อยมีเรื่องขัดแย้งกัน กับคนในครอบครัวบรรยากาศภายในครอบครัวถือว่าอบอุ่นขึ้นท่านจะอยากอยู่บ้านมากขึ้นและที่สำคัญท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือหากกำลังจัดการเรื่องมรดกทรัพย์สินช่วงนี้ก็ถือว่าเกิดข่าวดีนะคะช่วงนี้คนเมตตาอบอ้อมอารีมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูมีคนนึกถึงจะมีคนเข้ามาหา จะมีคนนำเรื่องราวที่ทำให้ท่านใจฟู มามอบให้นะคะเป็นข่าวดีๆเป็นสิ่งดีๆสิ่งของบางอย่างไม่ได้คาดหวังกลับได้มา อะไรที่ท่านคาดไม่ถึงมักจะเกิดขึ้น บ้านและรถจะนำข่าวดีมาให้เส้นแรงลางสังหรณ์แม่นแต่ในขณะเดียวกันนะคะมีดวงได้อย่างเสียอย่างในช่วงระยะเวลานี้ดวงดี แต่กลับได้อย่างเสียอย่าง เพราะว่าช่วงนี้ท่านจะได้ของชิ้นใหม่ๆเข้ามาในบ้าน ซึ่งทดแทนของเก่าที่พังเสียหายและไม่สามารถซ่อมแซมได้ ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการเดินทางช่วงนี้รายรับเข้ามาดีนะคะท่านใดที่ใช้รถในการเดินทาง ขนส่งโลจิสติก ช่วงนี้รายรับเข้ามาดีเป็นช่วงที่ท่านจะมีคน support หนุนหลังด้านการเงินมีคนคอยช่วยเหลือและส่งเสริมท่านจะได้พบเจอกับญาติพี่น้องที่ท่านไม่ค่อยได้พบเจอ และเป็นช่วงที่ท่านจะมีการเดินทางค่อนข้างที่จะบ่อยนะคะ บางท่านได้เดินทางกลับบ้านกระทันหัน ช่วงนี้ท่านจะมีกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องบ้านรถที่ดินอสังหาได้พบเจอญาติพี่น้องค่ะและหากที่ผ่านมาท่านมีปัญหาที่คาราคาซังช่วงนี้ท่านจะแก้ไขได้นะคะพูดคุยเรื่องอะไรก็ตามมักจะประสบความสำเร็จมีกัลยาณมิตรคอยช่วยเหลือมีคนดีอยู่ข้างกายขยันมากทำงานก็เก่ง ท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆด้านการหาเงินพบช่องทางการนำเงินไปลงทุนหรือว่าต่อยอดนั่นเองนะคะ มีดวงได้เงินจากสิ่งเก่าๆเดิมๆที่ท่านเคยทำมา หรือรอคอยเงินจากส่วนใดอยู่ก็ตาม ท่านจะได้เงินนั้นมาค่ะ บางท่านก็ซื้อขายแลกเปลี่ยนสำเร็จนะคะ การพูดคุยกับบุตรหลานถือว่าดีขึ้น บุตรหลานไม่ค่อยดื้อ ไม่ค่อยสร้างความลำบากใจให้กับท่าน และบุตรหลานจะนำข่าวดีบางอย่างมาให้ ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ บุตรหลานจะทำให้ท่านใจฟู ช่วงนี้ท่านค่อนข้างมีความสุข อยากอยู่บ้านไม่ค่อยอยากจะไปไหนนะคะ แต่ว่าในขณะเดียวกันนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับบุตรหลานก็อาจจะเพิ่มขึ้นนะ ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับบุตรหลานเพิ่มขึ้น แต่เกิดจากตัวท่านเองนะคะ ที่เต็มใจที่จะเปย์บุตรหลานหรือว่าอาจจะเป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการศึกษาเล่าเรียนของเขาเพิ่มขึ้นก็ได้ หรือบางครั้งบุตรหลานกำลังจะเรียนรู้อะไรใหม่ๆ หรือว่าเรียนพิเศษเรียนเพิ่มเติมอะไรก็เป็นไปได้นะคะ ในช่วงระยะเวลานี้เป็นช่วงที่ท่านนั้นจะมีเรื่องที่สำคัญสำคัญต้องเร่งดำเนินการ เป็นช่วงสำหรับบางท่านไม่ค่อยได้อยู่กับที่นะคะ เดินทางบ่อย มีดวงได้เดินทางแบบปุบปับฉับพลันด้วย จะมีคนเข้ามาหาในช่วงระยะเวลานี้ ต่อให้ท่านอยู่บ้านก็จะมีคนเข้ามาหาท่าน มีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่าน ฉะนั้นอยากจะขอเตือนให้ท่านระมัดระวังคนที่จะเข้ามาในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ทั้งมาหาด้วยตัวเองหรือว่าติดต่อผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ด้วยค่ะ ระวังคนหลอกลวง เอารัดเอาเปรียบ ระวังจะเสียเงินในส่วนที่ท่านไม่สมควรที่จะเสีย ระมัดระวังการลงทุนด้วยนะคะ การช่วยเหลือคนอื่นเรื่องเงินเงินทองทองด้วย ระวังการซื้อสิ่งของอย่าเห็นแก่ของถูก เพราะว่าระวังโดนพ่อค้าแม่ค้าโกงหรือว่าหลอกให้ซื้อ และในช่วงนี้ให้มีสติในการรับฟังให้ท่านมีใจที่หนักแน่น อย่าหูเบาเชื่อคนง่าย จะได้ไม่เสียหายเรื่องเงินเงินทองทอง ถ้าท่านระมัดระวังได้ในเรื่องที่เตือน นั่นก็หมายความว่าท่านมีสติไม่เดินตามดวง นี่แหละค่ะคือข้อดีของการดูดวง ขอให้ท่านระวังให้มากๆนะคะ ต้องขอเรียนตามตรงนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ จะมีญาติพี่น้องบางคนนำความอึดอัดใจมาให้กับท่าน ฉะนั้นท่านจะต้องเตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้บ้างว่าไม่อยากจะเจอเลยกับญาติคนนี้ แต่จะมีเหตุให้ได้เจอให้ได้พูด ยังไงก็ใจเย็นๆนะคะ หากเขาพูดอะไรไม่เข้าหูก็ไม่ต้องไปใส่ใจ เดินหนีไปซะ จะได้ไม่ทะเลาะเบาะแว้งหรือว่าปะทะคารม ช่วงนี้โชคลาภของท่านค่อนข้างที่จะเด่น ให้ท่านโฟกัสที่การทำงานหาเงินจะดีกว่านะคะ ชาวลัคนาและชาวราศีตุลไม่ต้องไปเสียเวลา ถ้าเรื่องไหนที่จะทำให้ท่านเสียเวลาในการทำมาหากิน ทำงานหาเงินไม่ต้องไปเสียจะไม่ต้องไปวุ่นวาย ไม่ต้องไปเสียเวลา ตัดออกไปเลยค่ะ ให้ท่านนั้นเดินหนีไปซะนะคะ ถ้าทำอะไรแล้วมีปัญหาในช่วงระยะเวลานี้ ให้ท่านรีบแก้ไขนะคะ แล้วท่านจะได้รับข่าวดี เป็นช่วงที่ท่านยังคงเหนื่อย เพราะว่าในช่วงระยะเวลานี้ งานของท่านจะเกิดการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง บางท่านกำลังริเริ่มทำอะไรใหม่ๆ ต้องทำใจเลยว่าอาจจะไม่ค่อยเป็นดังที่ท่านได้คาดหวังเอาไว้สำหรับการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ ฉะนั้นอย่าเริ่มต้นด้วยการทุ่มเททั้งหมดที่ท่านมีนะคะ อย่าใจใหญ่สำหรับการเริ่มต้น แต่ให้ท่านค่อยๆทำค่อยๆเริ่ม ค่อยๆเก็บเกี่ยวประสบการณ์ลองผิดลองถูกไปก่อน เพราะช่วงนี้ท่านจะเป็นคนที่กล้าที่จะทำอะไรใหม่ๆ กล้าออกนอกกรอบ เรียกได้ว่ากล้าที่จะลงมือทำ อยากทำอะไรทำเลยทำได้ แต่ให้ค่อยๆทำ ค่อยๆเริ่มนะคะ และอย่าใจร้อน อย่าคิดเร็วทำเร็ว ให้มีสติละเอียดรอบคอบกับทุกๆเรื่อง รวมไปถึงการตัดสินใจด้วย บางท่านจะมีการนำทรัพย์สินไปแปลงเป็นเงิน โดยภาพรวมดาวอาทิตย์ย้ายรอบนี้นะคะ ท่านจะโดดเด่นมากๆ หนึ่งเรื่อง นั่นก็คือว่ามีโชคลาภด้านการเงินค่ะ มีดวงได้เงินจำนวนเยอะๆสำหรับตัวท่าน ขาดเงินก็จะมีเหตุให้ท่านได้เงิน ท่านใดที่รอขายบ้านขายรถ ขายที่ดิน ท่านมีโอกาสขายได้ หากอยากเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงในช่วงระยะเวลานี้ ให้ท่านเสี่ยงจาก เลขที่บ้านหรือรถทะเบียนรถนะคะ แต่ว่าอย่าเสี่ยงเยอะนะ เพราะว่าโชคลาภจากตรงนี้ไม่ได้มีกันทุกคนนะ ขอเตือนนะว่า โชคลาภมี แต่สำหรับโชคลาภด้านการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ต้องเป็นคนที่พื้นฐานดวงดีจริงๆนะคะ จึงจะได้เงินมา เพราะว่าบางท่านโชคลาภจะได้มา จาก คือพูดง่ายๆจากงาน จากการกระทำของตัวท่านเองหรือบางครั้ง ก็จะมีคน ทำให้ท่านมีความสุข มีคนนำข่าวดีมาให้ หรือไม่ก็มีคนคอยช่วยเหลือท่านในเรื่องที่ท่านติดขัดมีปัญหานะคะ ขออวยพรให้ชาวลัคนาและชาวราศีตุลทุกท่าน เงินไหลนองทองไหลมา หากแม้นคิดระหว่างสิ่งใดก็ขอให้ท่านได้มาซึ่งสิ่งนั้นนะคะ กราบขอบพระคุณทุกการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า ขออวยพรให้ทุกท่านเงินไหลนองทองไหลมา หากแม้นคิดระหว่างสิ่งใดก็ขอให้ท่าน สมหวังได้มาซึ่งสิ่งนั้น ทำอะไรก็ขอให้ราบรื่น ให้ท่านเป็นผู้ที่มีเงินทองเหลือกินเหลือใช้และเหลือเก็บ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ